เอายัง ครับเดี๋ยวผมจะเอาเกงยีนเอาลงให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับอันนี้จะเอาริมแดงตัวนี้นะครับเมื่อกี้ดูตัวนี้แล้วนะครับอันนี้ถ่ายแล้วนี่ถ่ายแล้วนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอวเท่าไหร่นอ ตัวนี้ป้ายไม่มีครับตัวนี้ป้ายไม่มีครับป้ายไม่มีครับดูไซส์ครับ ป้ายไม่มีแล้วก็ดูไซส์ข้างในครับนี่ครับ อันนี้เอวยี่สิบเก้านะครับป้ายแคร์ครับ เอวยี่สิบเก้ายาวสามสิบเอ็ดนะครับเอวเก้ายาวสามสิบเอ็ดอันนี้คือเรียก Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง ริมแดงวินเทจนะครับ ผลิตนะครับผลิตปีอะไรครับเนี่ย นะครับ Levi's ห้าศูนย์หนึ่งริมแดงวินเทจนะครับ ผลิต เดือนที่สองนะครับ ปีแปดสองนะครับ เดือนที่สองปี เดือนที่สองปีหนึ่งปีหนึ่งเก้าแปดสองนะครับคือเลขสองนะครับกระดุมห้าสองสี่นะครับ นะครับห้าสองสี่นะครับเนี่ยครับกระดุมครับ ห้าสองสี่นะครับห้าสองสี่มันจะตรงกับป้ายแคร์นะครับเนี่ยนะครับ ห้าสองสี่อันนี้คือเรียกว่าเดือนที่สองผลิตปีหนึ่งเก้าแปดสองในเลขสองตัวนี้ครับนะครับนะครับนี่คือห้าศูนย์หนึ่งนะครับนะครับ นะครับสวยงามครับตัวนี้สวยงามดูครับป้ายหลังไม่มีนะครับแซกดำนะครับแซกดำนะครับแซกดำ แซกดำสวยงามนะครับ สวยงามครับขนอยู่ครบครับ นะครับ เนี่ยสวยนะครับกระดุมเงินครับดูครับ นะครับกระดุมห้าสองสี่ผลิต ผลิตเดือนที่สองปีหนึ่งเก้าแปดสองนะครับวินเทจนะครับนี่คือวินเทจนะครับ คือ Levi's ห้าศูนย์หนึ่งริมแดงนะครับนะครับสภาพเดิมๆครับปลายขาเดิมๆไม่ได้ตัดนะครับ นะครับบางตัวก็มีตัดบางตัวก็ไม่ตัดอันนี้คือไม่ได้ตัดนะครับเดิมๆนะครับ เข็บก็สวยนะครับถือว่าสวย นี่คือจัดว่าเกงสวยนะครับนะครับเพราะสมัยเราเด็กๆกันสมัยนั้นก็ตัว สามสี่ พันนะครับสมัยนั้นนะครับนี่มันกี่ปีนะครับนะครับตอนนี้ก็พวกนี้หลักหมื่นหมดนะครับแต่ว่าตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับตัวนี้ขาย หนึ่งหมื่นห้าร้อย เองนะครับนะครับขายเท่ากับ แอล วี ซี Reproduct นะครับขายทำเกงยีนรุ่นใหม่เลยนะครับนี่ครับนี่คือวินเทจนะครับ ขายราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย เองนะครับ นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ที่ว่ามันขายถูกเพราะไงเพราะว่าป้ายหลังไม่มีนะครับป้ายหลังไม่มีนะครับ สวยงามครับ ครับ สวยงามครับแล้วต่อไปเราก็จะเอาเป็นรีวาย ห้าศูนย์หนึ่งธรรมดาครับคือพวกก้านดำนะครับลงให้ดูนะครับนะครับ ครับครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ
กำลังมองหาราคา